ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับผลการจับฉลากที่ผ่านมาค่ะ
อันดับแรกเลยยิ้มก่อน <laughs> ยิ้มแล้วรู้สึกว่า ขอให้ บอลหญิงไทยแบบสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็แบบภาวนาค่ะ แล้วก็ สู้ต่อไปค่ะ
ค่ะคิดว่าหลังจากเนี้ยค่ะเราเห็นแล้วว่าเราอะเจอใครบ้างเราต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษคะในทีมของเรา
ก็ ในประสบการณ์เนาะที่แบบเราเคยไปเจอแบบ คิดว่าแคเมอรูนน่าจะคล้ายๆกันกับทีม Ivory Coast ที่เราเคยเจออะค่ะ แต่คิดว่าความแข็งแรงก็อาจจะแข็งแรงกว่าด้วยนะคะ ก็ คิดว่าต้องมาทำงานหนัก แล้วก็ ส่วนตัวก็ จะดูแลร่างกายค่ะ แล้วก็ ที่ช่วยทีมได้มากที่สุดค่ะ ก็ต้องทำงาน ทำการบ้านกันแบบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงค่ะ แล้วก็สมรรถภาพต่างๆค่ะ ระบบทีมต่างๆ
ค่ะตอนเนี้ยค่ะทีมเรามีการเปลี่ยนผู้เล่นทั้งน้องที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นชุดเดิมอะคิดว่าเราพร้อมแค่ไหนสำหรับการแข่งขันในรอบนี้คะ
ก็ถือว่าเรายังโชคดีค่ะที่มีเวลาแบบเข้าแคมป์ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าแนนคิดว่าพี่แนนคิดว่า ก็ยังพอมีเวลาที่เราจะต้องแบบสร้างความแข็งแรงนะคะ แล้วก็น้องๆที่ขึ้นมาใหม่ก็ มีฝีมือค่ะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นพอสมควรค่ะ ก็ทุกคนก็พร้อมค่ะ พี่แนนก็พร้อมเหมือนกันค่ะ
ค่ะเราจะไปเก็บตัวที่ออสเตรเลียแล้วก็มีแมตช์อุ่นเครื่อง1เกม ตรงนี้คิดว่าจะเป็นส่วนช่วยทีมยังไงบ้างคะ
ก็พี่แนน เห็นโปรแกรมแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าทีมเราก็ห่างเกมจากแบบการอุ่นเครื่องกับทีมที่เขาแบบอย่างออสเตรเลียอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นความโชคดีของทีมเราค่ะ ที่จะไป มีแมตช์อุ่นเครื่องกับออสเตรเลียค่ะ ก็ต้องไปเก็บเกี่ยว แล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเล่นรอบต่อไปค่ะ
อืม โอเคเปล่า